มันแจ่มค่ะ
บะ
ตัวท็อปราคาเท่านี้ พี่ไม่ได้ขายพี่ราคา ทดสอบช่วงล่างนะคะ
ขอโทษนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ 45 คาจ้า
ลำลูกกาของ9
ค่ะ วันนี้เอารถสายครอบครัวที่
โอ้โห ขาวโบ๊ะ
ขาวโบ๊ะโบบะมาก แล้วราคาก็บูบะมาก
<laughs> มันเป็นยังไงล่ะไอราคาบุบะ
มันแจ่มค่ะ มันสวย มันแบบ
เป็นรถ
Honda CR-V ค่ะ ปี 2013 เกียร์ออโต้
เครื่องยนต์ 2004 EL นะคะเป็นตัวท็อปด้วย
ใช่เครื่องยนต์เบนซิน 2004 ใช่
เป็นตัวท็อปนะคะลูกค้าลองคิดภาพดูว่า
ใช่
Honda CR-V ตัวท็อปเนี่ยป้ายแดงมันราคาเท่าไหร่
เป็นล้านนะพี่
เป็นล้าน เป็นล้าน
แต่คันนี้
แล้วสภาพแบบนี้จากล้านกว่าบาทเหลือเท่าไหร่
338,000 บาท
ใช่เหรอ
ใช่
338,000 บาทด้วย Honda CR-V คันนี้ขาวๆแบบนี้สภาพแบบนี้ดูไฟสิ
ใช่
ดูไฟหน้าสิ
ใส่กริป
ใส่กริปแบบนี้
ใช่ ลูกตากลมโตแบบนี้นะคะ
300,000 กว่าบาท
เป็นตัวท็อปราคาเท่านี้
โอ้โหประหยัดไปเป็นล้าน
พี่ ไม่ได้ขายพี่ราคาใช่ไหม
ยังแอบคิดอยู่เนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่ผิด ถ้าออกไปแล้ว 300,000 กว่าก็ 300,000 กว่าแล้วอะเดี๋ยวเรามาดูว่า
Yes ใช่ คันนี้ลูกค้าสามารถจัดเงื่อนไขฟรีดาวน์ได้แล้วผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ได้ไหม
ได้
ฟรีดาวได้ด้วย
ด้วย
โอ้โห มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเขาสวยยังไง ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์เห็นแล้วเนี่ย ลุกลิกลุกลิก
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีไฟ Daylight Running Time นี่ยาวๆ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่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 โอ้โห
นี่โอ้โห ไฟวิ่งวิ่งไหม
ใช่ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกใช่
มีสปอตไลท์นะคะ ไฟตัดหมอก ตามมาด้วยยางมิชลิน แล้วก็ล้อแม็กของ CRV แบบนี้เลยนะคะ
โอ้ยางเหลือๆเลยนะพี่
ใช่ค่ะ อีกเยอะแยะเลย
ใช่
ไฟออกหูด้วยกระจกมองข้างก็ มีไฟเลี้ยวที่กระจกเห็นปุ่มอย่างนี้อีกแล้ว ปุ่มอย่างนี้อีกแล้ว ของพี่เก๋บอกตลอดเลยไอ้ปุ่มอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาต้องเป็นตัวท็อปแล้วเป็นกดปุ่มสตาร์ทเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเป็นยังไงนะคะ
ข้างในสวยมากเลยค่ะพี่
ว้า ว สปอร์ตแบบนี้สีดำพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยนะคะ มีจอให้ก็แสดงว่าจะต้องมีกล้องด้วย
ใช่ ถูกต้อง นี่กดปุ่ม Start นะคะ
โอ้โห
มีจอ Android มาให้แล้ว แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้ เกียร์ออโต้แบบนี้
อือหือ
โอ้ ระบบฟังก์ชันคือแบบล้ำสมัย
ฟรีดาวผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยมาก
สวยมาก
มีแอร์หลังด้วยนะตัวเอง
ใช่ค่ะ
จะบอกว่านั่งหลังสบายๆ มีแอร์ด้านหลังด้วยตรงนี้นี่
ใช่ คันนี้เป็นตัว 5 ที่นั่งเนอะพี่เนาะ
ค่ะ
แล้วแอร์แล้วเบาะเขาคือแบบ
เป็นตัว5ที่นั่ง
ไม่เยินนะพี่
เป็นเบาะหนัง นี่เบาะเดิมนะคะ ไม่ได้ทำใหม่
สวยมากเลยอ่ะ โอ้โหแล้วพื้นอ่ะ
เป็นเบาะหนัง
อ๋อ หนูเพิ่งรู้ว่า พื้นเขาเป็นพื้นเดียวกันเลย ไม่ได้มีแบบว่าเนินตรงกลางเหมือนแบบรุ่นอื่นๆ โอ้หลังคา
ดูหลังคา ดูหลังคาซะก่อน ขาวใสขนาดนี้
ขาวเกินเบอร์มาก
สวยมากค่ะรถคันนี้จอดที่ไหนคะน้องมะ
สวยค่ะ ลำลูกกาคลอง9ค่ะ ติดถนนลำลูกกาเลยค่ะใช่มีกล้องมองหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้2จุดด้านล่างนะคะ
ข้างหลัง
โห โอ้
โห สุนี
สุนีเข้าไปนั่งได้ไหม
ได้ค่ะเชิญค่ะ
กว้างนะ
เชิญค่ะ
ทดสอบช่วงล่างนะคะลูกค้า
โอ้โห อันนี้นะคะไม่ได้แค่ว่าเข้าได้ขอโทษนะปิดได้ด้วย ปิดได้เห็นไหมคะลูกค้าขนาดน้องเราตัวไม่ธรรมดาเปิดมาตาเดา เป็นยังไง
หุยพี่
เป็นยังไง
มันใหญ่มากเลยอะ
ใช่ค่ะเก็บของได้สบายๆเลยสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะด้วยราคา 338,000 บาท
ใช่เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่ารถของเรามีอุปกรณ์เครื่องมือยางอะไรไหม
ฟรีดาว มีไหม
มีไหมนั่นน่ะสิมีไหม
มีไหม นี
นี่
ไงโอ้โห่ ยางอะไหล่เขายังเป็นล้อแม็กเลยค่ะด้วยความเป็นตัวท็อป
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ล้อกระทะหรือไม่ก็เป็นอันน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ล้อกระทะเนอะพี่เนาะ
อันนี้มาให้เต็มเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีครบ
โอ้โห ภาษีพรบฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการ
โอเคบางคนฟรีประกันภัยได้ด้วยนะ
ใช่
ขับรถออกไปเลยค่ะ45บาทแล้วเอาไปผ่อนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะหรือถ้าลูกค้าคนไหนนะคะช่วงนี้กำลังมองหารถ7ที่นั่งหรือว่ารถสไตล์ครอบครัวแบบนี้นะคะ
ค่ะ จากของเรามีทั้งราคา 300,000 กว่าบาทมี Isuzu Mu 7 นะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะคะหรือว่าถูกกว่านั้นลงมาหน่อยก็จะเป็นโตโยต้า
ใช่ค่ะ
Avanza เป็น 7ที่นั่งคันน้อยๆแล้วก็จะมีโอ้โหหลายคัน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
มีเยอะอยู่ค่ะ
ช่วงนี้เรามีทั้งรถเก๋งเล็กนะคะรถเก๋งขนาดกลางรถ SUV นะคะรถตู้เราก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าคนไหนที่หารถรุ่นสไตล์ไหนนะคะสามารถทักสอบถามน้องๆทาง inbox ได้เลยนะคะทุกช่องทางออนไลน์เรามีหมดเลย
ใช่ค่ะลูกค้าสะดวกมาที่หน้าร้านก็ยินดีต้อนรับเสมอนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมาสามารถ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ได้นะคะเดี๋ยวเราส่งเจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่บ้านเลยแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่หรือว่าคุณลูกค้าดูคลิปของเราแล้วนะคะอยากจะเช็ครายละเอียดว่าคลิปของเราเนี่ย เต็นท์เรามีตัวตนอยู่จริงไหมหรือว่าการบริการของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะสามารถเข้าไปดูได้ช่องทาง แฟนเพจของเรานะคะ
ใช่ค่ะมีรีวิวให้ดูนะคะมีของจริงให้ดูแล้วก็ออกรถ45บาททุกเดือน
ใช่ ทุกเดือน
เดือนหนึ่งหลายๆคันด้วยนะคะก็จะบอกว่าออกได้จริงนะคะของเรางั้นเดี๋ยวฝากรถคันนี้สวยๆไว้เลยที่
ใช่จ้า ใช่
Honda CR-V ราคา 338,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสวยงามมากแล้วก็ฝาก
ใช่
45 คาออกรถ
45 บาทค่ะ
ขับฟรี
45 วันค่ะ
ที่
45 ค่ะ
45 คาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ